ดีจ้า ปรียาคนขยันจ้า ขูดอัดตู่จ้า สวัสดีวันศุกร์จ้า เพิ่นเอิ้นว่าอัดตู่จ้านี่ ขูดให้เพิ่นอ่อนอ่อน เพิ่นเอิ้นว่ากบขูดตอกจ้านี่ กบขูดตอก ตอกกะติบนะจ้า เราก็มาขูดอัดตู่ก็ได้คือกัน มื้อนี้จักอัดตู่ได้สี่ป้องจ้า ขูดแล้วเลาก็สิอ่อนอ่อน ยามเราไปผัดใส่กะติบข้าวจั่งบ่แตกจ้า อัดตู่จั่งบ่แตก เห็นเส้นยาวยาวซี้เราก็ไปแบ่งครึ่ง ตัดออกครึ่งหนึ่งจ้า เส้นนี้ก็จะได้สองเส้น ตัดครึ่ง มาละยาว นี่จ้ะอ่อนอ่อน ขูดให้แล้วเบิดพุ่นละจ้า เราจั่งเอาไปตาก ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า ไปตากอัดตู่กันจ้า